สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่เป็น Quick Review นะครับของกระเป๋าใบใหม่ล่าสุดที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับเขามีชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการว่า Meisterstuck Soft Grain Reporter Zip Top นะครับชื่อค่อนข้างยาวนิดหนึ่งเป็นของแบรนด์ Montblanc นะครับราคาใบนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับตอนที่ผมซื้อมานะครับใบนี้ได้มาจากสาขา Central Chidlom ชั้นบนนะครับก็จะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ Montblanc ที่ชิดลมใบนี้จะลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน กับ แปดสิบ บาท ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีมากนะครับถ้าเป็นพวกเอ่อ small leather good เนี่ยเขาจะลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกระเป๋าชิ้นใหญ่เนี่ยจะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากราคาป้ายนะครับใบนี้เนี่ยเป็นใบที่เพิ่งมาลงใหม่เรียกว่าชนช็อปเลยนะครับแล้วก็เป็นใบหนึ่งที่ผมเนี่ยเห็นในเว็บไซต์มาโดยตลอด แล้วบังเอิญนะครับมีเพื่อนๆเนี่ยที่ชอบ Montblanc เหมือนกันเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ใน Instagram ตอนที่ผมลงรูปนะครับบอกว่าเป็นใบที่เห็นใน ในเว็บไซต์มาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับแล้วก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะเข้าช็อปในเมืองไทย ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็เฝ้านะครับเพราะว่าเป็นคนที่ส่องทุกๆเว็บของทุกๆแบรนด์ว่ามีกระเป๋าใบไหนที่เข้าตาบ้างนะครับผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาของยูทูบเบอร์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องรีวิวสายแฟชั่น luxury อยู่แล้วนะครับและบังเอิญว่าไปเจอใบนี้นะครับผมก็ไปดู หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งกลับมานอนคิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คิดเลยว่าการที่จะซื้อกระเป๋าใบนี้เนี่ยผมจะต้อง trade กระเป๋าใบเก่าที่ตัวเองมีอยู่นะครับก็เลยตัดสินใจขายกระเป๋าใบเก่าๆที่ตัวเองมีอยู่แล้วก็เอาเงินจากกระเป๋าเหล่านั้นนะครับมาซื้อเป็นกระเป๋าใบนี้เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมเนี่ยกระเป๋าใบนี้ก็เหมือนกับเป็นการสวิชกระเป๋าเป็นการแลกเปลี่ยนกระเป๋านะครับก็คือเอาใบเก่าๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปขายแล้วก็ได้เงินมาแล้วก็มาซื้อใบนี้ทำให้เรียกว่าไม่ต้องควักสตังค์เพิ่มนะครับก็เป็นข้อดีของคนที่เล่นกระเป๋าแบรนด์เนมนะเพราะว่ามีคนที่จะรอซื้อกระเป๋าของเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมเองผมขายราคาที่แบบ เรียกว่าถูกที่สุดแล้วอะถ้าเวลาที่ผมขายของเป็นมือสองนะครับคือเพื่อนๆจะได้ของที่ดีมากสภาพใหม่มากนะครับของแท้แน่นอนอุปกรณ์ครบนะครับแล้วก็ได้ในราคาที่ย่อมเยาที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ไปเนี่ยเอาไปใช้แล้วถ่ายรูปแล้วนะครับสามารถที่จะไปขายต่อเนี่ยผมว่ายังได้ราคาที่ดีกว่าราคาที่ผมขายเขาอีกนะครับอันนี้ก็เป็น ที่มาที่ไปของกระเป๋าใบนี้นะครับมาดูถึงเรื่องขนาดนะครับขนาดของกระเป๋าใบนี้นะครับจากด้านบนถึงด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจะอยู่ที่หกเซนติเมตรนะครับนี่หนังเนี่ยก็จะเป็นหนังที่เรียกว่าเป็น soft grain ต้องบอกก่อนว่าก่อนจะมีใบนี้เนี่ยผมมีกระเป๋าที่เป็น soft grain ที่เป็นคลัชของ Montblanc แล้วเนี่ยแล้วผมเนี่ยประทับใจในคุณภาพของหนังการตัดเย็บแล้วก็ซิปของเขามากเป็นใบหนึ่งที่ love มากๆนะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าพอเราได้ลองของเขาแล้วเนี่ยก็ติดใจครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะซื้อใบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ง่ายมากๆนะครับมาดูถึง detail ที่ผมเห็นว่าเขามีการพัฒนาเพิ่มนะครับในปี สองพั พันยี่สิบ นะ สิ่งแรกครับก็คือจะเป็นตัว stop ของซิปนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรง stopper ของซิปเนี่ยเขาจะมีการสแตมป์เป็นโลโก้ดาวหกแฉกของ Montblanc เพิ่มนะครับนี่ในรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีนะครับ แล้วก็ทางด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มเช่นเดียวกันอยู่ที่มุมนี้นะครับ ส่วนอะไหล่ของเขาผมมีความรู้สึกว่าเขาดูทันสมัยแล้วก็เลเซอร์ต่างๆเนี่ยคือดูสวยมากขึ้นนะครับ ดูดูงาน finishing แบบดีขึ้นนี่นะครับ ก็จะมีการเลเซอร์ว่า Montblanc นะครับ ตรงบริเวณอะไหล่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยในส่วนอะไหล่ของสายนะครับ นี่นะครับ ก็คืออะไหล่ดูเนี้ยบดูสวยงามนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปเปรียบเทียบอะไหล่ของ Montblanc Prada แล้วก็ของ Boss ให้ได้ชมกันนะครับ ว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยมีอะไหล่แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากนะครับ ส่วนซิปเนี่ยจะเป็นของ วาย เค เค นะครับ แล้วก็จะ finishing ด้วยหนังนะครับที่ค่อนข้างมีความหนา แล้วก็จะมีซิปแค่ด้านเดียวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นทรง Reporter ครับ ทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นหนัง grain แบบเรียบๆนะครับ หนังคุณภาพดีมากนะครับ เนี่ยเป็น soft grain ที่แบบสวยมากนะครับ แล้วก็มีการ stitch ทางด้านหน้าในลักษณะแบบนี้ และที่สำคัญคือกระเป๋าเนี่ยสามารถที่จะตั้งตรงแบบนี้ได้เลย ดูหรูหราสง่างามนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเรียบๆง่ายๆ แต่ว่าเข้ากับ character ของ MARTINPHU มากๆนะครับ แต่ตอนที่ผมตัดสินใจซื้อใบนี้เนี่ย เท่านั้นยังไม่พอนะครับ คือผมก็เลยตัดสินใจซื้อเป็น card holder ที่เข้าเซตกับเขามาด้วยนะครับ อยู่ที่ราคา สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ ชื่อว่าเอ่อ Meisterstuck เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น soft grain แบบเอ่อ หก ซีซี นะครับ ก็คือเป็นช่องใส่สล็อตเนี่ยได้ทั้งหมด หก ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก แล้วด้านบนเนี่ยก็สามารถที่จะใส่ได้อีกหนึ่งช่อง สิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือว่าปกติแล้วเวลาที่เราใส่เงินสดเข้าไปใช่ไหมครับ เงินสดเนี่ยจะมักเผยอแบบนี้โดยตลอดของทุกๆแบรนด์นะครับ Hermes ก็เป็นเผยอแบบนี้ครับ แต่ของ Montblanc เนี่ยคือสามารถเก็บได้หมดแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกที่เนียบแล้วก็ดูสบายตามากกว่า แล้วราคาเนี่ยน่ารักมากครับ สี่พันเก้าร้อย บาท ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่พันสี่ร้อยสิบ บาท เพราะฉะนั้นเอามาเลยครับ จะได้เข้าคู่กันนะครับ แล้วหนัง grain เขาเนี่ยคือสวยมากนะครับ แล้วตราโลโก้ของเขาเนี่ยจุดขายของเขาคือตรงนี้ครับ ที่ทำยากมากๆนะครับ เป็นตาดาวหกแฉก โชว์คุณภาพหนัง โชว์ความเรียบนะครับ โชว์ finishing ของงาน แล้วก็มีโลโก้นิดนึง ก็เป็นตามสไตล์ผู้ชายแบบ Montblanc นะครับ เป็นผู้ชาย เป็นแบรนด์ที่ผู้ชายจริงๆอ่ะจะใช้นะครับ อันนี้ใส่การ์ดได้ทั้งหมด หก ใบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าใส่ หก ใบปุ๊บเนี่ยมันจะป่องเกินไปนะครับ ผมจะให้ดูวิธีการดึงเข้าดึงออกนะ เพราะเพื่อนๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าเวลาที่เราสไลด์ card ขึ้นลงเนี่ยเนี่ยออกง่ายมากครับ คือการล็อก card ของเขาเนี่ยได้ feeling กำลังดี แล้วตรงนี้เขาจะมีการตีโค้ง curve แบบนี้อ่ะให้ดูยาแนวต่างๆนะครับ สิ่งที่ love มากที่สุดก็คือสามารถเก็บเงินสดเนี่ยได้เต็มแบบนี้เลยครับ มีเพื่อนๆในช่องซื้อ Hermes ตามผมนะ อยู่ที่ หมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับ แล้วก็ตัดสินใจขายทิ้งไปแล้วตัว Citizen Twill นะครับของเพื่อนๆท่านนั้นนะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยผมได้เป็นของขวัญวันเกิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่ผมได้ใช้แน่นอนนะครับ แต่อันเนี้ยก็เลยตัดสินใจซื้อมาคู่กันเลยนะครับ รวมแล้ว สอง อันนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะ ทั้งตัว Card Holder แล้วก็ตัว Soft Grain เพราะผมเนี่ยมีคลัชที่เป็น Soft Grain อยู่แล้ว จะได้เอาไว้ใช้แบบเข้าเซตกัน แล้วบอกเลยว่าตอนที่ไปดูนะครับ ผมอยากได้ Small Leather Good ของเขาทุกชิ้น ย้ำว่าทุกชิ้น ไม่มีชิ้นไหนเลยที่ผมไม่ชอบครับ นี่คือแบบความสุดแล้วก็ความตรงจริตกับ Montblanc มากๆนะครับ ก็คือจริงๆ เวลาที่เดินเข้าร้าน Montblanc เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากได้ทุกอย่างเลย เวลาที่เข้า Prada ก็มีความรู้สึกว่าอยากได้ทุกอย่างเลย แต่เวลาที่เข้า Hermes เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่า ไม่มีอะไรที่อยากจะซื้อเลยครับ เพราะว่ามันเป็นของผู้หญิงซะส่วนใหญ่นะครับ ของผู้ชายคือมีน้อยมากนะครับ อันเนี้ยผมก็เลยเอามาใส่ไว้ในช่องทางด้านหน้านะครับนี่ แล้วก็จะมีเป็นซิปล็อกไว้อันนึงเอาไว้สำหรับใส่เหรียญนะครับ จะให้ดูช่องทางด้านหน้าว่าเขาสามารถที่จะเปิดง่ายเป็น Quick Pocket แบบนี้นะครับ แล้วแน่นอนครับว่าผมเนี่ยก็จะมีกุญแจ เวลาใส่กุญแจนะครับ ผมก็จะตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับ แล้วก็ล็อกเอาไว้มุมทางด้านหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวกุญแจเนี่ยมาขีดข่วนกับตัว card holder นะครับ แต่ถึงขีดข่วนยังไงก็ไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะว่าซื้อมาใช้งานจริงๆนะครับ แต่ด้วยว่าเขามีความเป็น anti scratch อยู่แล้วนะครับ คือป้องกันรอยขีดข่วนได้ในระดับหนึ่งนะครับ แล้วช่องนี้ก็เป็นช่องหนึ่งที่แบบเป็น quick pocket อะครับ ซิปลื่นมาก แล้วก็เวลาที่เราจะใส่สตางค์ใส่บัตรรถไฟฟ้า ใส่บัตรฟิตเนสนะครับ ใส่กุญแจบ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเปิดช่องใหญ่ที่เป็น main compartment แบบนี้นะครับ ฟังก์ชันเขาก็เรียบๆแบบนี้ มาดูถึงด้านในใบนี้นะครับ ก่อนที่ผมจะซื้อเนี่ยผมรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมีปัญหาอะไรบ้างอ่าใบนี้นะครับ ทุกครั้งเวลาที่ผมเห็นผู้หญิงใช้กระเป๋าที่เป็นเขาเรียกว่าทรงเหมือน Camera Bag เนี่ย ผมจะบอกเสมอเลยว่าจะมีปัญหาเวลาที่เราหยิบของ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆชมนะครับ คือทุกครั้งเห็นไหมพอเปิดปุ๊บอย่างเงี้ย เราจะต้องมีการง้างกระเป๋าออก แล้วเราก็ต้องล้วงมือเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วตรงซิปตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้คมมากนะครับสำหรับใบนี้ แต่มันอาจจะสร้างรอยขีดข่วนให้กับจิวเวลรี่หรือนาฬิกาของเราได้ เพราะฉะนั้นใครจะใช้กระเป๋าทรงนี้เนี่ยต้องเช็คให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของกระเป๋าใบนี้มากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเปิดหยิบใช้ของทางด้านในเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก เพราะฉะนั้นของที่จำเป็นเนี่ยก็เลยเอามาใช้ในช่องหน้านะครับ ถ้าเขาไม่มีซิปทางด้านหน้า ผมบอกเลยว่าผมไม่ซื้อแน่นอนนะครับ แต่ที่ซื้อเพราะมีซิปทางช่องทางด้านหน้าแบบนี้นะครับ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเขาจะมีสอง pocket หนึ่ง สอง แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องซิปอีกหนึ่งช่อง lining ทางด้านในเนี่ยจะเป็นผ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเขียนเป็น Montblanc Made in Italy นะครับ แล้วก็จะมีตาสแตมป์อยู่ทางด้านหลังนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นแบบใหม่ของเขานะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าทางด้านในเนี่ยใส่อะไรได้บ้าง แล้วก็จะมีซิปหนึ่งซิปเป็นของ วาย เค เค แบบนี้นะครับ สิ่งที่ชอบอีกอันหนึ่งก็คือผมชอบดูโครงสร้างของกระเป๋านะ เป็นคนชอบกระเป๋ามากครับ แล้วมักจะดูโครงสร้างว่าช่างกระเป๋าของอิตาลีหรือว่าแบรนด์เขาเนี่ยมีการวางคอนเซปต์ยังไงหรือมีเทคนิคยังไง สิ่งที่ผมเห็นนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูทางด้านข้างเนี่ยเขามีการดามหนังที่เป็นหนังแบบหนังเรียบๆนะครับ เอาไว้เป็นเส้นเลยทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ทรงทางด้านข้างนะครับ เห็นไหมพอเราบีบไปปุ๊บเนี่ยก็ยังเป็นทรงอยู่ เพราะฉะนั้นในฐานของทางด้านข้างเนี่ยค่อนข้างเป็นทรง แล้วก็ทางด้านล่างเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นทรงนะครับ มีการดามหนังเอาไว้นะครับ เดี๋ยวไว้จะทำรีวิวเปรียบเทียบกับตัว Boss ด้วยนะครับ ตัว Boss เนี่ยจะ soft กว่า แต่ตัว Boss เนี่ยจะสามารถที่จะเปิดใช้งานได้ง่ายกว่า ซึ่งเป็นจุดเด่นของกระเป๋ารุ่นนั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะซื้อผมรู้อยู่แล้วว่ากระเป๋าทรงนี้จะต้องมีปัญหาแบบนี้ในเรื่องของการเปิดปิดแล้วก็ล้วงหยิบเอาของในกระเป๋านะครับ นี่ แล้วก็เวลาที่เราใช้ไปนะครับ ถ้าเราใส่ของไม่เต็มกระเป๋านะครับ เวลาที่เพื่อนๆสะพายไปแนบตัวเนี่ย ตรงนี้ครับเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้อ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ของเอาไว้แน่นๆ แบบนี้ครับ ให้ฐานเขาแน่นๆ เวลาที่เราสะพายเนี่ยกระเป๋าก็จะค่อนข้างอยู่ทรง ซึ่งแบบนี้จริงๆเป็นทุกๆยี่ห้อครับ จะเป็น Gucci จะเป็น Chanel จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มักจะเป็นทุกๆยี่ห้อ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นมากหรือว่าจะเป็นน้อยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อกระเป๋าใบนี้ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ผมเนี่ยรู้หมดอยู่แล้วครับ แล้วก็ยังไงก็ซื้อกลับมาเพราะว่าชอบครับ นี่มาดูกันว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าพกอะไรไปบ้างพรุ่งนี้ทำงานนะ ก็จะมี power bank นะครับ เป็นแบบสลิม ซื้อจากญี่ปุ่นครับ มีที่ชาร์จในตัว พูดนับครั้งไม่ถ้วนนะครับ เหลือแต่ไม่ได้สั่งมาขายนะครับ ถ้าขายนี่คงรวยไปแล้วนะครับ อันนี้เพราะว่าคนถามเยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีเป็นปากกา เห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นปากกาของ Montblanc เคสนี้ก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ เคสนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย ปากกาประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้เป็นแพลทินัมนะครับ เป็นลูกลื่นธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็ใช้เขียนหนังสือนู่นนี่นั่นนะฮะ ใช้งานจริง work มาก happy มากครับ คือซื้อเป็นของประจำตัวได้เลยนะครับ แล้วผมก็จะมีเป็นเลเซอร์ พรุ่งนี้ผมมีงานสอนนะครับ ก็จะเป็นเลเซอร์ เป็น pointer แบบนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้นะ อีกช่องหนึ่งนะครับ ผมก็จะใส่เป็นหน้ากาก แล้วก็จะเป็นนามบัตรของที่ทำงาน นี่นะครับ <coughs> จริงๆจะอยู่ด้านหน้านี้ให้ดูด้านหลังว่าที่บริษัททำอะไรบ้างนะครับ วันที่ผมกำลังปล่อยคลิปนี้นะครับ เป็นวันที่ได้ปล่อยคลิปของ Mario Maurer กับนาฬิกา Longines ครับ เป็นคลิปของบริษัทที่ถูกหยุดไม่ให้โปรโมทนะครับ คือ production เนี่ยเป็น production ทีมงานของที่บริษัททำ แล้วก็ถูกหยุดเอาไว้ไม่ให้โปรโมท เพราะว่าติดช่วงโควิด แล้ววันนี้ครับ วันที่ สิบ กรกฎาคมก็เป็นวันแรกที่มีการปล่อยคลิปเนี่ยอย่างเป็นทางการ ก็มีความรู้สึกว่าโล่งสักทีหนึ่งครับ ในที่สุดก็ได้โปรโมทแคมเปญที่บริษัททำนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของงานนะ แล้วก็จะมีนี่นะครับ เป็น เป็น Montblanc เหมือนกันนะครับ เป็นที่ใส่สมุดจดของผมนะครับ นี่ คือ คนขายอะครับบอกว่าคุณต้องเป็นคนที่ชอบ Montblanc มากแน่ๆเลย ผมก็คิดว่าตัวเองเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ชอบ Montblanc นะ อันนี้ก็เป็นเป็น ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าข้างใน card เนี่ยเปลี่ยนใบนิดหนึ่งนะครับ เป็นกระเป๋าสตางค์นะ แล้วก็มีสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ มีถุงผ้าถุงผ้านี้เพิ่งได้มานะครับ เป็นของคามัคคาเมตนะครับ ดีมากใบนี้นะครับ คือขึ้นไหลได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าซื้อให้ครับ ซื้อคู่กันนะครับ แล้วก็ทางด้านในจะมีช่องซิปอีกหนึ่งช่องนะครับ นี่ ให้ดูในช่องซิปนะครับ ในช่องซิปผมก็ยังมีเงินสดนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นถุงพลาสติกเอาไว้ทางด้านในนะครับ ก็เป็นเงินสดสำรอง มีเพื่อนๆถามว่าทำไมถึงต้องพกเงินสดเยอะๆ ในเชิงจิตวิทยานะครับ ผมมองว่าการพกเงินสดเนี่ยมันคือพลังและอำนาจและบารมีครับ คือถ้าเรามีเงินสดแล้วมีเงินในบัญชีเยอะๆเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่ามันมีพลังอะแต่ถ้าเกิดสมมุติทุกอย่างมันเต็มไปด้วย credit card ที่เราต้องไปตามจ่ายทีหลัง มันเหมือนเราต้องไปเป็นหนี้เขาอะตลอดเวลา มันเริ่มต้นด้วยการไปเป็นหนี้อะเราเอาเงินเข้ามาใช้ก่อน แล้วสิ้นเดือนเราก็ค่อยไปจ่าย แต่พอเราใช้เงินสดอะไรเงี้ย มันก็มีความรู้สึกว่าในเชิงจิตวิทยานะครับ ก็เหมือนกับเรามีพลังอำนาจ เราไม่ต้องไปเป็นทาสใครให้ให้ใครมา control เรา แต่เราสามารถ control ชีวิตแล้วก็การใช้จ่ายเงินของเราได้ผ่านตัวเราเองนะฮะ อย่างมากก็ใช้เป็น debit card อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นภายในของกระเป๋านะครับ ก็จุค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็จริงๆสามารถใส่ร่มก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นขวดน้ำขวดเล็กๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่เปิดหยิบใช้เนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยช่องที่ได้ใช้เนี่ยจะเป็นช่องทางด้านหน้านะครับ นี่ มีคอมเมนต์นะครับที่ถาม คิว แอนด์ เอ นะครับเพิ่มเติมนะ เป็นคอมเมนต์ที่ถามว่าของชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะมีเกณฑ์อะไรที่เราจะรู้ว่าเป็นคำว่าคลาสสิกนะ คือ สำหรับผมแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้มีเกณฑ์ตายตัวนะครับว่าของชิ้นไหนจะเป็นของที่เป็นของคลาสสิกนะครับไม่ได้มีอะไรที่แบบระบุตายตัว แต่ผมคิดว่า ของที่เป็นของชิ้นที่คลาสสิกเนี่ยเราน่าจะสามารถใช้ของชิ้นนั้นไปเนี่ยได้ในทุกยุคทุกสมัย นะครับถ้าเป็นในเชิงของงานดีไซน์โครงสร้างเนี่ยเราจะแบ่งยุคของงานดีไซน์แบบชัดเจนนะเช่นแบบงานดีไซน์ในยุคคลาสสิกในยุคแบบในสไตล์นอร์ดิกในสไตล์โกธิกอะไรประมาณนี้นะฮะแต่พอเป็นโครงสร้างของกระเป๋าหรือว่าเป็นข้าวของต่างๆเนี่ยผมมองว่า เกณฑ์ที่จะมาใช้ในการที่จะบอกว่าของชิ้นนี้เป็นคลาสสิกหรือไม่คลาสสิกแต่ละคนก็จัดหรือว่ามีเกณฑ์ในการตัดสินที่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะผมคิดว่าต้องเป็นทรงหรือเป็นรูปแบบที่มีการจำหน่าย มาโดยตลอดนะครับ โดยที่ไม่มีการ disconnect เลย อย่างเช่นถ้าเป็นหลุยส์เวตตองเนี่ย ผมว่าหลุยส์เวตตองรุ่นอัลมาเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นคลาสสิกจริงๆ เพราะว่าอยู่มาตั้งแต่ดั้งเดิม กระเป๋า Kelly Birkin อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นทรงที่คลาสสิกมากนะครับ หรือถ้าเป็น Fendi ก็เป็น Fendi Peekaboo นะครับเขาขายมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนปัจจุบันนี้เนี่ยสิบ ปีผ่านไปเนี่ยเขาก็ยังขายอยู่ หรือว่าเป็นพวก Chanel Classic อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาขายกันมาเป็นแบบ สิบ สิบ ปี คือมันต้องมีระยะเวลาในการ proof ในเรื่องของสไตล์ ในเรื่องของมูลค่าต่างๆ ในขณะเดียวกันครับที่เรากลับไปดู Gucci ใช่ไหม Gucci มามองเนี่ยที่เราจะมองว่าเอ๊ะเขาจะเป็นคลาสสิกหรือเปล่า มันอยู่ที่ว่าแบรนด์เขาจะดันหรือเปล่านะฮะถ้าแบรนด์เขายังดันอยู่ แล้วผ่านไปอีก สิบ ปีข้างหน้า เราถึงค่อยบอกว่าเขาเนี่ยเป็นรุ่นที่คลาสสิกได้ แต่ถ้าเกิดแบรนด์มีความรู้สึกอ่ะไม่เอาละ disconnect ไปก็คือจบครับ แทนที่จะกลายเป็นกระเป๋าคลาสสิกก็หลุดในทำเนียบของความคลาสสิกไปนะครับ สมัยก่อน Fendi มีชื่อรุ่นว่า Spy นะ เคยฮิตมากแล้วก็เอาไปแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆในกระเป๋าใบนี้ สิ่งที่สนุกนะครับก็คือถ้าใครมี charm แบบนี้ครับ เราสามารถที่จะห้อย charm ของ Montblanc ได้นะครับ ในช่องผมมีคุณพี่นิดนะครับ มีของเหมือนผมหลายชิ้นมากครับเนี่ยคุณพี่นิดมีอันนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคลัชด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะเอาตัว charm เนี่ยมาห้อยได้ทุกจุดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะทำให้กระเป๋าของเราดูแบบสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือเนี่ยครับตัวเนี่ยครับเคส AirPods นะฮะของ Prada ก็สามารถที่จะเอามาห้อยได้ทุกจุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไปประดับตกแต่งกระเป๋ายังไงนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น Quick Review นะครับ แบบสั้นๆ ง่ายๆ สบายๆ นะครับ ให้เพื่อนๆ ได้ชมกันถึงกระเป๋าใบล่าสุดนะครับ ใครอยากเห็นของจริงก็ลองแวะไปดูที่ช็อป Montblanc ทุกสาขา แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีของเข้าหรือเปล่านะครับ ในทุกๆ สาขา อันนี้มาจากเซ็นทรัลชิดลมนะครับ ก็ลองแคปวิดีโอเนี่ยไปสอบถามพนักงานขายได้นะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ